ขอบคุณมากครับแม่ก็หอมแม่ก็แม่น้องก็หอมขอบคุณมากวันนี้มาแนะนำเรื่องการใส่เพลงต้นฉบับนะแม่น้องก็หอมเนาะบางครั้งคือการที่เราพูดเบาไปนิดนึงต้องขออภัยหลายๆท่าน พอดี small talk ผมมันช็อตนะครับก็เลยไม่ได้ใช้ กำลังสั่งนะครับก็ก็พยายามฟังกันแล้วก็ไม่ได้เอามาทำร้ายนะครับก็เอามาเพื่อพัฒนาต่อ แล้วก็ชื่นชมท่านนะผมก็กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ก็แบ่งปันกันทุกท่าน เอายังไงอ่ะผมผมเอามาจากเพื่อนๆทั้งนั้นเลยครับก็ผมไปชมคลิปอ๋อได้ได้เดี๋ยวผมทักไป จะเอาใส่เพลงต้นฉบับให้มากขึ้นอ่าจะลดการพูดแล้วเนาะเอาเพลงใส่แล้วก็ให้มันสนุกสนุกมันน่าจะดีนะผมก็ถ่ายเหมือนเขาเป๊ะแต่ว่าสิ่งแวดล้อมมันไม่เหมือนกันที่เขาถ่ายเนาะอืมผมก็ดูว่ามันก็สวยเหมือนเขานะแต่มันไม่ขึ้น <laughs> เป็นเด็กหลังหลังหลังห้องนะครับเรา รวยแล้วเอาที่หลัง <laughs> เรารวยแล้วเรามีเงินเยอะแล้วรับฟังนะครับ ผมก็พยายามขึ้นหัวข้อแล้วก็แบ่งปันโดยเฉพาะกับเพื่อนๆผู้ติดตามหรือเพื่อนๆที่สร้างรายได้ใหม่ในการพูดคุยนะมาเราควรจะต้องมีความหลากหลายในการ ใส่เครื่องมืออื่นเข้าไปเสริมจะให้ มีความน่าสนใจมากรู้พัฒนาไปนะครับมีอะไรผมก็มาแบ่งปันนั่น ท้ายสุดสุดท้ายก็ทักทายกดไลค์กดแชร์มาให้ผมเนาะเราแบ่งปันกับให้เพื่อนๆตลกมุกเฮฮาต่างๆก็ทำไม่ค่อยได้ <laughs> ทำไม่ค่อยได้ทำไม่ค่อยเป็นอืมนี่คือจุดด้อยหรือจุดข้อไหนครับแล้วแล้วแล้วเวลาเราทำคลิปเราก็ไปเอาเพลงต้นฉบับในคลิปเร็วนะครับ มาใช้ซึ่งในใน เครื่องมือเร็วถ่ายทอดมาแบ่งปันมาคุยกันนะคุณเมษาคุณเมษาน่าจะผ่านหมดละมั้งได้ไอ ไอเร็วได้ไอ stream ลงหมดหรือยังครับตลกมุกเฮฮาต่างๆก็ทำไม่ค่อยได้ <laughs> ทำไม่ค่อยได้ทำไม่ค่อยเป็น นี่คือจุดด้อยหรือจุด ไม่ได้สาระอะไรเนาะ แค่ถ่ายทุ่งนาถ่ายภูเขาอย่างเงี้ยเป็นสิบล้านเนี่ยเออสนุกสนุกไม่ต้องเครียดค่ะใช่สู้ๆ <laughs> เราก็รู้ตัวเราทำได้แค่นี้เนาะแต่บางท่านนี่ผม ชื่นชมแล้วก็ ยินดีดีใจด้วยนะครับท่านทำคลิปตามเพลงที่เป็นเพลงเพลงรักหรือเพลงที่ชอบใช่ไหมครับผมก็คิดว่า เพลงบางเพลงบางครั้งเราฟังมันก็ผ่อนคลายลดเครียดได้ด้วยดูแล้วก็มีความสุขมีรอยยิ้มแล้วก็สนุกดีบางคลิปก็สนุกแต่ของผมเนี่ยมันบางครั้งมัน เป็นนักวิชาการไปครับก็ไม้นอกเราก็ถ่ายดอกไม้จากล่างขึ้นบนนะครับจากล่างขึ้นบนแค่นี้เพลงก็จบแล้ว หรือถ้าจะเราจะไปถ่ายแม่น้ำเราก็ไม่ได้ทำหลายวันครับนาทีก็ลด แต่ถ้าไลฟ์สดนาทีผมขึ้นนะนาทีขึ้นแต่ถ้าผมเออไม่ได้ไลฟ์สดนาทีผมลดหมดหลายรูปแบบนะครับแต่ว่าที่ผมเรียนรู้นะครับทุกวันนี้ก็คือมันง่ายดีแล้วก็เอาของเพื่อนๆเรามาใช้ซึ่งอันนี้ก็ ขึ้นรอบสองดูจะจะแข็งแรงไหมนะครับก็ สวัสดีทุกท่านนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นตัวตนของเราร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะตัวตนของเราอาจจะเป็นตัวประกอบก็ได้เป็นตัวเสริมเป็นตัวพยักหน้าเป็นรอยยิ้มเป็นการเร่งเร่งวอลลุ่มในเครื่องให้ดังขึ้นกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านเพราะว่าเวลาผมหมดแล้ว ต้องจะออกแบบยังไงให้มันลงตัวกับเพลงต้นฉบับนะครับก็ลองไปทำดูนะครับมันมันน่าสนใจนะแล้วก็ยอดวิวดีด้วยยอดวิวดีอยู่แล้วนะครับท่านก็ต่อยอดได้ทันทีแต่บางท่านนี่อาจจะ ยังเหมือนผมอะความสามารถยังไม่เก่ง พรสวรรค์ก็ไม่ก็ต้องขออภัยหลายๆท่านที่อาจจะตกหล่นหรือตอบคำถามหรือทักทายไม่ทั่วถึง นะครับไม่ทั่วถึงยอมรับว่ามัน เพลงเหล่านั้นเป็นเพลงติดลิขสิทธิ์ทั้งนั้นแหละครับ นะฮะเพลงนี้ติดลิขสิทธิ์ทั้งนั้นเวลาเราสร้างรายได้ได้ถูกจะถูกลบหมดเลยเพลงนี้เพราะมันไม่ผ่านแล้วก็ใช้โปรแกรมตัดต่อเนาะ ซึ่งมันมีหลายๆโปรแกรมนะครับก็ของผมก็ใช้โปรแกรม ไม่รู้พูดได้ไหมเมื่อกี้ผมพูดไปรอบนึงแล้วมาฟังเสียงเราแล้วให้มีความสุขบางครั้งเสียงเรามันเป็นเสียงไม่ใช่เสียงพระเอกเสียงนางเอกเนาะเป็นเสียงแอคโคเป็นเสียงแบบ แม่น้องก็หอมผมผมไปเห็นแล้วโอ้เก่งครับพูดก็เก่งแล้วก็ไอ้ create งานที่เป็นคลิปน่าสนใจนะน่าสนใจก็สวัสดีครับแม่น้องข้าวหอมพาม่วนมาแล้วโอ้โหสวัสดีครับขอบคุณมากเข้ามาทักทายสวัสดีครับ เก็บคะแนนนะเก็บคะแนนที่ก็ไม่ค่อยได้ทำนะครับเข้าบ้านก็ไม่ค่อยได้ทำส่วนใหญ่ก็เนี่ยแบบช่วงเวลาพักกลางวันที่ทำงานก็เลยแอบทำนิดนึงสวัสดีครับสวัสดีครับแต่ก็สนุกนะไม่ได้ซีเรียสอะไรเราก็ไม่ได้โกรธอะไรหรอกครับคือมันก็อยู่ที่เราจะต้องออกแบบแล้วก็ create ไป ใช้ดูนะครับถ้าอยู่ได้ผลยังไงก็ทำเป็นคลิปมาแบ่งปันเพื่อนๆต่อเพราะผมก็เรียนรู้จากรุ่นพี่มานะครับแล้วก็เอามาเราเบื่อพูดอ่ะเราใส่เพลงก็ได้ไม่ต้องพูดหรอก อืมใส่เพลงเข้าไปแต่ว่าในในสาระของคลิปเราก็ร้อยเรียงสักหน่อย แล้วล่าสุดผมก็ได้เพลงจากคลิปเพื่อนๆนะที่เพื่อนๆบอกว่าเพลงนี้ในไอชอบเพลงนี้นะมันเพลงต้นฉบับ นะผมก็ได้ตรงนั้นมามันก็โอเคขอให้ผ่านได้ไปขอบคุณครับขอบคุณพี่บุญเรืองขอบคุณมากขอบคุณมาก ก็ก็สนุกเนาะมันมันดีกว่าอยู่เฉยๆได้ไงเนาะ แต่ละคลิปเป็นล้านเป็นล้านเป็นล้านอะไรประมาณนี้โอ้โหสิบสามสิบสี่สิบล้านห้าสิบล้านอย่างเงี้ยทำได้ไงงานประจำที่เราทำอยู่แล้ว นะครับอันนี้ก็ใช้เวลาว่าง อ่าก็ได้เพื่อนได้ทักทายได้เรียนรู้ผมผมก็โอเคละครับ ผมก็ยังเออเนี่ยเหลือหกหมื่นนี่แหละ ยังทำไม่ได้ก็ พยายามพัฒนาต่อไป หยุดเสาดูพยายามใส่เพลงเอาเพลงม่วนซื่นเอาเพลงต้นฉบับนะ ก็จะทำให้ วิวเราน่าจะ <coughs> เยอะขึ้นได้ที่ทาง เอ ไอ ทางเฟซเขาให้มา ส่วนใหญ่มันติดลิขสิทธิ์หมดเนาะเพลงนะผมก็ไม่รู้ผมใส่ไปเลยผมเห็นมันสนุกผมก็ใส่อะ <laughs> เบาไปนิดนึงต้องขออภัยหลายๆท่าน พอดี small talk ผมมันช็อตนะครับก็เลยไม่ได้ใช้ กำลังสั่งนะครับก็ก็พยายามฟังกันแล้วเองต้นฉบับในคลิปนะครับจะทำให้ยอดวิวเราน่าจะปังๆมากขึ้นหรือ ยอดวิวเพิ่มมากขึ้นได้จากการเดินถ้าลองเปรียบเทียบดูนะมาทำก็ได้ประสบการณ์ก็จะนำมาแบ่งปันให้กับทุกท่าน นะครับให้เรียนรู้ร่วมแล้วก็ลองไปทำตามดูแล้วท่านก็น่าจะตามเพลงที่เป็นเพลงเพลงรักหรือเพลงที่ชอบใช่ไหมครับผมก็คิดว่า เพลงบางเพลงบางครั้งเราฟังมันก็ผ่อนคลายลดเครียดได้ด้วยบางครั้งพูดอาจจะติดกรอบวิชาการนิดนึง ก็พยายามอยู่แต่ก็แก้ยากเนาะแก้ยาก นะก็มุกตะลงตะทำคลิปเนาะบางครั้งมันทำแบบเดิมๆมันน่าเบื่อเหมือนผมอะ ผมทำแบบเดิมบางครั้งผมก็ไม่รู้จะทำแบบอะไรยังไงคอนเทนต์ไหนดี นะวันนี้ก็เลยมาแบ่งปันเรื่องของการใส่เพลงต้นฉบับนะครับซึ่งซึ่งถ้าติดขัดตรงไหนสอบถามได้นะผมก็มีประสบการณ์มีสมาชิกหรือเพื่อนๆอีกนะวันนี้ครับอย่างเงี้ยครับขอบคุณมากเลยเรามาแบ่งปันกันอย่างเงี้ยชอบครับดีใจมาก ดีใจมากๆนะครับเพราะว่าขอบคุณมากครับแม่ก็หอมแม่ก็แม่น้องก็หอมขอบคุณมากวันนี้มาแนะนำเรื่องการใส่เพลงต้นฉบับนะแม่น้องก็หอมเนาะบางครั้งคือการที่เราพูดผมมาถ่ายทอดผมก็ใช้แล้วผมทำแล้วมันได้ผล ก็แบ่งปันถ่ายทอดที่ผมก็ติดหนี้กับหลายๆท่านอยู่เรื่องของการทำคลิปอีกนะแล้วเมื่อวานผมก็ ไปเข้าที่เรียวเนาะ มันจะมีเพลงอยู่ให้เราไปเลือกมันยังด้านล่างมีเพลงต้นฉบับเป็นเด็กหลังหลังหลังห้องนะครับเรา โรยแล้วเอาที่หลัง <laughs> เราโรยแล้วเรามีเงินเยอะแล้วแต่อยากแนะนำตรงนี้แค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็หลายท่านต้องไปค้นหาเพลงต้นฉบับมีเยอะแยะซึ่งไลฟ์สดครั้งก่อนนะครับผมก็ได้คุยไม่อยู่งั้นแหละครับผมก็ยังคิดอยู่ว่ายังเซลอยู่ว่าเอ้ที่ เอ ไอ หรือเฟซชมมาให้เราส่งการบ้านวันเป็นห้าเป็นสิบรายการนะ ดีว่าไอ้การเอาเพลงต้นฉบับง่ายๆมาจากไหนก็มาจากคลิปเพื่อนๆนั่นแหละครับ มีเพื่อนเราหลายคนนะครับทำคลิป อยู่แล้วนะครับท่านก็ต่อยอดได้ทันทีแต่บางท่านนี่อาจจะยังเหมือนผมอะความสามารถยังไม่เก่ง พรสวรรค์ก็ไม่เราเบื่อพูดอะเราใส่เพลงก็ได้ไม่ต้องพูดหรอก อืมใส่เพลงเข้าไปแต่ว่าในในสาระของคลิปเราก็ร้อยเรียงสักหน่อยเพลงลงไปบ้างวันนี้ก็เลยบอกว่าเพลงที่ใส่ให้เอาเพลงต้นฉบับมาใส่ซึ่งมันมีวิธีการได้มาอยู่แล้วหลากหลายรูปแบบที่จะได้เพลงตัวเองไม่ติดลิขสิทธิ์แล้วก็ไม่ผิดกฎชุมชนของ Facebook ของนโยบายของเขาด้วยตรงนี้เวลาเราสร้างรายได้เราก็จะผ่านไงครับ ก็ออกมาละ ออกไหม อ่าละอ่าได้ สวัสดียามพักเที่ยงครับวันนี้ก็เลยเอมาแนะนำเอเพลงต้นฉบับใส่ลงในคลิปนะครับต้องขอบคุณนะครับทุกท่านที่มาให้กำลังใจเนาะผมก็ทำไปเรื่อยๆครับ ทำก็พยายามสอดแทรกแล้วก็ทำคลิปให้มันเป็นเพลงบ้างเป็นพูดบ้างอะไรประมาณนี้มันมันจะ ทำให้คลิปเรามาทักทายมาเยี่ยมชมนะครับมีแลกเปลี่ยนอะไรก็ แนะนำมาได้เลยนะครับผมวันนี้ผมก็มาแบ่งปันเรื่องการทำทำชอบพูดคุยวันนี้ยังไม่ได้ไปทักทายเพื่อนๆเลยในช่องแจ้งเตือนเป็นร้อยสองร้อยไม่รู้จะย้อนได้สักเท่าไหร่ต้องต้องขอโทษเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับเพราะเขามีความสุขเขามีรอยยิ้มเขาได้เรียนรู้เขาเอาไปใช้ได้นะครับลองพยายามทำคลิป อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ได้อย่างไม่แต่ก็ไม่เป็นไรก็เรียนรู้ต่อไป วันนี้ก็เลยมาแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็แนะนำเทคนิคเนาะเรื่องของการ ใส่เพลงครบสุขนะคุณหอสีครบสุขขอบคุณมาก นะครับก็ สร้างรายได้ไปด้วยกันสร้างรายได้ไปด้วยกันนะครับวันนี้ก็ได้ภาคีเนาะเพลงเหล่านั้นเป็นเพลง